จะบอกว่าจะให้ดู detail ของตัวแมสของ MAINICHI สีดำอันนี้กันนะครับ ว่า detail เขาเป็นยังไงบ้างนะใส่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าหูของเขาเนี่ยทุกคนหูของเขาเนี่ยคือไม่มีความรู้สึกเจ็บและยืดหยุ่นดีมากๆ ส่วนผ้าข้างในอ่ะไม่ได้ให้ความรู้สึกใส่แล้วอึดอัดแต่อย่างใดทำไมเนี่ยแหละคือสาเหตุว่าทำไมมันถึงแบบสำอางไม่ติดเพราะว่าไอ้ข้างในเขามันเป็นอย่างนี้ มันโล่งๆอย่างนี้เลยแล้วเครื่องสำอางของเราอ่ะมันก็ไม่ติดแมสด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้ดูว่าไอ้ตัว ข้างในเขาที่บอกว่ามันกรอง3ชั้นเนี่ย มันกรอง3ชั้นจริงไหมจ๊ะนี่3ชั้นที่แท้ true นี่กรองอันแรกนะครับกรองข้างหน้า กรองข้างกลางตรงกลาง อันนี้จะละเอียดมากแผ่นกรองตรงกลางแบบละเอียดแบบละเอียดมากเลยทุกคนเนี่ยแผ่นกรองตรงกลาง แล้วก็แผ่นกรองที่ติดหน้ากับเรา อันนี้แหละคือข้อดีของเขาคือมันใส่สบายอย่างนี้แหละ เอาไป match กันได้ใครที่แบบแต่งตัวสีดำสีขาว สีคุมธีมคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปตามกันได้นะจ๊ะบรุกที่ใช่ต้อง MAINICHI จ้า